สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมกับมากับร้านพี่น้อง ซอยจุคือเก่าอยู่บ้านสงกรานต์30กีบเอ้ย30กีบอยู่ข้างนี้ นี่ครับ อันนี้คันแท่หน้า อันนี้เนื้อสดๆเลยครับผม อันนี้ตับสดๆเลยครับพี่น้อง กับแจ่วขมๆมาพี่น้องมา อันนี้ก็
ปิ้งปลาหมึก
ย่างปลาหมึก อันนี้ก็ ทอดเนื้อ
ทอดเนื้อ
กับข้าวเหนียวเนาะอ้าว ลุย จัดการเด็กๆ มาพี่น้องมา ซอยจุ๊เอ้ยแจ่วขมๆพี่น้อง สุดยอด แซ่บปะครับ โอเค ดูเลยเนี่ย มันสุกแล้ว จิ้มเลย โอเค ทำยังไง เคี่ยวด้วยเหรอ <laughs> มีน้องตับหวาน ขออนุญาตบาดคำนะครับเด้อ ช่วงปอบคิวเขาสิงพี่น้อง หวานจ่วยๆ แมงวัน30กีบ พันตับครับผม อร่อย ลืมกินผัก เนี่ย ใช่ป่ะครับ มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหวานครับผม หวานปะ ครับ ครับ เออถือเอา วะ ครับ มาพี่น้องมา เอาเนื้อเอา เอาเขาเนี่ย นัววะ
นัว
โอเค
หมูแซ่บกว่าบ่หมึก
หมูสับปลาหมึก ปลาหมึกนี่เด้ นี่
กินน้ำจิ้ม
หวานแซ่บ นัว ใส่ข้าวเหนียวหลาย พี่น้อง สดตับเลยครับผม สดๆใหม่ๆครับพี่น้อง นี่ครับคันแทนา ปั่นสิบ่อ้ำเลยบ่ <laughs> กินกินกิน
อืม
ผักกะไร นี่ครับ หัว กัดเลยกัดเลย เอายกเขาน้ำ ห่อนออกพี่น้อง สด สดตับ ลูกกินตับ <laughs> อื่นไปหา อื่นเขาลงสระเขาเนาะไปลงสระ
คนไปมัน คนบอกไป
ไปลงสระ
บ้านลงบ้านลงหน้าสวนบ่
หน้าทงพูนแล้ว ลูกแป้น
เป็นนก
ลูกแป้นกับสิมา
เออ ไม่เคยเห็นลูกเป็นแป้น
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
เจอบ้าง
หอนเนาะ
爸爸爸不要。
น้ำอือ โอเค
แต่บ่
กินผักวะ ลองเบิ้ง
บ่กิน
จับ
จิ้มอันนั้นมันเหมือนยังไง
นี่ <laughs> หั่นก่อน เพียอ่อนพี่น้องครับผม ผมอับล้ำเลยครับผม อร่อย
ไม่กินเหมือน
กินป่ะครับ กินป่ะ
ไม่เหลือนะ
ไม่กินผักกับไม่เอา กินป่ะบ่ สวัสดีครับมาเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับเด้อ ไป มาพี่น้องมาร้านไปแล้วครับ อิ่มดอกคนว่า ตับ ก็สด โอ้ย เอาละครับพี่น้อง อิ่มแล้วครับผม แมงวันก็เริ่มมาแล้วครับ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ